สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Bloody Roar 2 นะครับทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมของ Play 1 เก่านะครับทุกคนเอามาลงในมือถือนะครับทุกคนเป็นแอปของ EPSXE นะครับผม
Bloody Roar 2, the new breed.
ผมก็จะได้เป็นตัวตุ่นนะครับทุกคนผมชอบเล่นตัวตุ่นมากนะเป็นตัวนินจานะครับผมเหมาะกับผมดี รวดเร็วทันใจนะครับผมลุยเลยดีกว่านะครับ เราเจอตัวแรกนะผมก็เป็นตัวเสือดาวนะครับทุกคน เสือดาวนี่เป็นตัวเตะหนักต่อยหนักมากเลยนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับผม โดนยันหลังครับ ขยับไปไหนแล้วครับผม เรียบร้อย perfect ช่วงต้นเกมเราก็จะเจอกับคนที่แบบไม่เก่งก่อนนะครับทุกคน เวล1ถึงเวล3นะครับก็จะเจอกับตัวละครที่ยังไม่เก่งนะครับทุกคนหลังจากเวล4ไปปุ๊บก็คือเจอเก่งแท้แน่นอนนะครับผม รีบใส่ skill ไป เท่าที่เราจะทำได้นะครับผม เจอตัวเดียวกันว่ะ บอกเลยว่าดีเลยครับเนี่ยที่มาเจอตอนเวล2นะครับผมถ้าเจอตอนประมาณเวล6เวล7นี่ผมบอกเลยว่าสู้ยากมากเหมือนกันนะเพราะว่ามันหายตัวเป็นนะครับทุกคนผมก็ ยังหายตัวไม่เก่งนะครับผมจำ skill หายตัวไม่ได้ผมก็เล่นเท่าที่ผมจะเล่นได้อะ หลังจากนั้นโซแบ็กเลยนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับผมโจมตีไป ชึบ กำลังจะไปไหนหรอฮะ เตะครับผมลอยฟ้าเลยครับผมลอยฟ้าเลยครับ <laughs> อะไรของมันวะเนี่ยกระโดดตามเราเฉยเลยนะ
You're too weak to defeat me.
ตัวนี้ก็เป็นตัว ค้างคาวนะครับทุกคนตัวเนี้ย <coughs> เป็นตัวค้างคาวนะครับผม บอกเลยว่าตัวเนี้ยตึงอยู่นะ ถ้าแบบเจอในประมาณเวล6เวล7อะครับทุกคนเพราะว่ามันตีเราอะ skill รัวนะครับผมแทบไม่ได้เดินอะบอกไว้ก่อน เพราะว่า skill มันแบบค่อนข้าง ก่อกวนนะครับผม แต่ทางเราก่อกวนกว่านะครับทุกคนแล้วก็เร็วที่สุดในเกมนี้นะครับผมตัวที่เราเล่นเนี่ย เตะหลังไว้ดิครับบอกระยะหันหลังให้ศัตรู เฮ้ยมัน ulti ใส่เราอะ skill ใส่เรา มันตบหน้าด้วยนะเมื่อกี้นะครับผม ใส่ skill หรอใส่ skill หรอฮะ จะใส่ skill ใส่เราหรอไม่ทันหรอกนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวด้วงนะครับทุกคนเป็นตัวมันชื่อสตันนะครับผมไอตัวนี้ เป็นตัวที่แบบชอบจับเราทุ่มนะครับผมเราต้องพยายามอย่าให้มันจับทุ่มได้นะ ถ้าหลังจากนั้นแล้วคือแบบว่ามันจะคุมเกมเลยครับผมเพราะว่ามันทุ่มเก่งมาก เข้าหลังครับผมเข้าหลังอุ้ยกำลังจะกระโดดยันเราเลยเมื่อกี้นะครับผมแต่เราเตะไว้ก่อนเราเตะยั้งไว้ก่อน เลยยันเรายากนะครับผมเมื่อกี้ ตูมเรียบร้อยครับผม skill มันน่ากลัวจริงๆมีไฟฟ้าทุบดินด้วยกำปั้นทุบดินนะครับผม แต่ทำไมถึงชนะได้ง่ายดายจังเลยตัวนี้ มันเป็นเพราะว่ายังไม่แข็งแกร่งนะครับทุกคนมันยังเวลไม่สูงนะ ประมาณเวล5เวล6เวล7เลยครับทุกคนจะเริ่มเจอเก่งแก่งแก่งแล้วครับทุกคน มันจะไปแก่งจริงเลยก็คือตัวสิงโตแล้วก็ตัวพี่ชายของลองนะครับทุกคน ใส่ skill ได้อยู่นะนึกว่าจะไม่ได้นะครับเนี่ย ถ้าเป็นสิงโตนี่ไม่ได้หรอกนะเนี่ยผมบอกไว้ก่อน อุ้ย อุ้ยมันไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอมครับผม ไม่ยอมก็ต้องยอมนะครับไม่ยอมก็ต้องยอมอ่ะนะครับผมใส่ skill รัวๆไม่กักด้วย ลองดูหน่อยสิหมุนคอ เรียบร้อยครับผม อุ้ย skill มันโหดอยู่นะตัวเนี้ยนะครับผม เรียบร้อยครับโดนเราหมัดเครื่องควายครับทุกคน หมุนเลยดิหมุนติ้วๆเลยนะครับผม เวล6แล้วเราก็เจอกับตัวกิ้งก่านะครับทุกคนตัวนี้เป็นตัวกิ้งก่านะบอกเลยว่ามันสามารถหายตัวได้นะครับผม แล้ว skill ลิ้นของมันยาวนะครับผมยาวนะ เฮ้ยมันไม่ยอมให้เราจับมันไม่ยอมให้เราจับ เรียบร้อยครับผม กว่าจะเอาอยู่ได้นะกว่าจะเอาอยู่ได้นะครับผมเมื่อกี้จะเล่นอะไรเราหรอฮะอุ้ยมันไม่ยอมมันไม่ยอม ตบครับผมโดนตบครับผม ตบหน้ากลับหลังหันนะครับผม อีหรอ <laughs> skill ทุบลงดิน เรียบร้อยครับผมกำลังมุดเลยใช่ไหมไม่ทันหรอกนะครับผม เราได้คว้าคอนายไว้แล้ว ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยไหมล่ะ ชึบ ชึบเตะครับผมอย่าให้มันใช้ skill กับเรา อันตรายจัด เรียบร้อยครับผม มันต้องเข้ามืออย่างนี้ดิ <laughs> ต้องเข้ามืออย่างนี้นะครับผม เจอกับตัวหมาป่านะครับทุกคนตัวนี้เป็นตัวหมาป่านะบอกเลยว่าเป็นมวยสากลนะครับทุกคน skill ของมันนะ ชกชกนะครับผม เฮ้ยมียอมไม่ใช้ skill ได้ว่า มันปัดมือแล้วออกครับทุกคนเมื่อกี้เฮ้ยจะ combo เราเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้แตะอ่ะเอาจริงๆไม่แตะแล้วเมื่อกี้นะครับผมได้ไม่ได้แตะเนื้อตัวมันเลย เกินไป ไม่เดินเลยเหรอเมื่อกี้ ไม่เดินเลยนะครับผมเมื่อกี้นะ เรียบร้อยต้องเรียบร้อยสินะครับผมโดนบ้างเป็นไง โดนบ้างเป็นไงนะครับผมไม่ได้เดินเนี่ย อุ้ยมันมี skill กระโดดเตะงี้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้วะเนี่ย อุ้ย ต้องได้ต้องชนะ อุ้ยทุกคนอุ้ยโดนตบ ต้องโดนต้องชนะต้องชนะขอชนะเถอะนะอุ้ยเรียบร้อยครับผม จังหวะเส้นใยแดงผ่าแปดนะครับทุกคนโอ้โหสู้ได้นะครับเนี่ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ ถ้าเราไปนี้ก็เจอกับสิงโตแน่นอนนะครับทุกคนเห็นไหมเรียบร้อยนะครับผมสิงโตนี่อยู่ final นะครับผมอยู่เวล8นะ ถ้าเราจัดการสิงโตได้แล้วคือเราเจอกับพี่ชายของรองนะครับทุกคนบอกแล้วพี่ชายรองโคตรน่ากลัว ความเร็วนี่ไม่เป็นสองรองใคร เฮ้ยใส่ skill ได้ว่ะมีแววนะครับเนี่ย อุ้ยมันไม่ยอมให้เรากระโดดต่อ โอ้โหโดนกัดคอว่ะ <laughs> จัดการซะอย่างนี้นะครับผม กำลังจะยันเราเลยใช่ไหมเมื่อกี้นะครับผมกำลังจะยันเราหรอฮะ เราก็เร็วพอกันนายนั่นแหละ ใส่ skill ได้ต่อนะครับผมเริ่มลื่นไหลนะครับผม เรียบร้อยครับจังหวะนี้ หันหลังไปเอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ อีกแค่ทีเดียวอีกแค่ทีเดียว เรียบร้อยครับผม <laughs> ตื่นเต้นว่ะเจอแน่นอนเนี่ยกับพี่ชายรองนะครับผมตื่นเต้นจัด เรียบร้อยครับผมเจอเฉินลองเรียบร้อยครับทุกคน เจอ special เรียบร้อยแล้วตอนนี้ บอกเลยว่าตึงแน่นะครับผม skill ได้ป่าวะ อุ้ยอย่าใช้ skill กับเรา อุ้ยมันไม่ยอมผมว่าแล้วต้องไม่ยอม ต้องขอเถอะขอสักตัว ขอสักตัว เรียบร้อยครับผมเฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างงี้วะล้อเล่นวะเนี่ยเราแพ้มาเป็นร้อยตานะยังไม่ชนะได้นะครับผมนี่ตอนนี้จะกลายเป็นประวัติการผมครับทุกคน จะใช้ skill อะไรกับเราหรอเรากลัวอยู่เหมือนกันนะ อุ้ย ต้องกระโดดเข้าหลังไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมมันเร็วมากมันเร็วเกิน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ขอเถอะขอเถอะขอเถอะขอบ้างอุ้ยโดนมันเกี่ยวขึ้นนะเกินไป เรียบร้อยผมเรียบต้องเรียบร้อย งานนี้ต้องจบต้องจบต้องจบนะครับผม เรียบร้อยครับ <laughs> ก็จะเก็บได้เนี่ยอันยากมากเลยนะ เราก็เล่นแบบสไตล์ basic นะครับทุกคนไม่ได้เข้าขั้นที่แบบว่าใส่ skill combo ได้เลยทีเดียวนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยทุกคนเราก็สามารถที่จะชนะทาง ถึงตัว ultimate ได้ครับทุกคนถึงตัว special ได้นะครับผมแต่ก็ถือว่าดีมากเลยครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับทุกคนว่า เราได้ตัวนั้นมาจริง ๆ หรือเปล่านะครับทุกคน ได้มา2ตัวเนี่ยได้มาทั้งเชิญลองแล้วก็ทั้งตัวยูโกนะครับทุกคนสิงโตกับตัวเสือลายพาดกรนะครับผม อันนี้ก็เป็น skill คร่าวๆนะครับทุกคนในการเจอของทางฝั่งที่คนเล่นเป็นนะครับผมอันนี้ ดูดิ skill แต่ละตัวโคตรก่อกวนนะครับผมแบบถ้าคน combo เป็นนะผมบอกเลยว่า ชุดเดียวนี่คือเลือดหายอะครับผมชุดเดียวคือเลือดหายจริงๆนะ ดูตัวกิ้งก่าเรา หายตัวได้นะครับผมก็ใช้ลิ้นฟาดนะครับเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยเลยจริงๆต่อไปก็เป็นตัวของเสือดาวนะครับทุกคน เตะแบบไม่ถึงพื้นอะตัวไม่ถึงพื้นนะครับผม ตุยก่อนอะเออดิ ลอยตลอดอะ อันนี้ก็เป็นตัวตุ่นนะครับผมเป็น skill ของตัวตุ่นนะครับเป็นการ combo นะครับทุกคน ต่อไปก็เป็นตัวค้างคาวนะครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวดิแทบไม่ได้ยืนพื้นนะครับผมลอยขึ้นฟ้าตลอดอะ skill บางตัวก็สามารถยืนที่พื้นได้นะครับทุกคนแต่บางตัวก็แทบไม่ได้ยืนพื้นนะครับผมเพราะว่าโดนฝ่ายตรงข้ามใส่ skill ไม่ยั้งนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวของ เฉินหลงอีตัวนี้เป็นตัวรองนะครับผมก็ เป็นตัวที่โหดมากครับทุกคน นี่เป็นตัวสิงโต โดนงัดอะบอกเลยว่าตัวสิงโตนี่ต่อยแรงมากครับทุกคนเหมือนจะต่อยแรงที่สุดในเกมนี้ละมั้ง แต่ทาง skill นี่ให้ลองกับ เชิญลองครับทุกคนบอกเลยว่าไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่า skill แบบหนักหน่วงมากนะครับผมแบบจับปุ๊บปั๊บอะจับ skill ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรแรง โอเค มาดูซิว่าตัวละครผมอยู่หรือเปล่า
Bloody roar 2.
ตื่นเต้นว่ะอยากเห็นจริงๆเลยนะครับเนี่ยว่าครบทุกตัวไหม ครบทุกตัวครับทุกคนนี่ตัวนี้นะครับผมเชิญลองนะครับผมเป็นตัวเสือนะครับเสือลายพัดกรแล้วก็ตัวสิงโตนะครับทุกคน เรียบร้อยครับผมเราได้ครบทุกตัวละ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในทำคลิปต่อไปเลยนะครับทุกคนขอบคุณครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย